สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับผมนะครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้อง กาเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับพี่น้องนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีลุ้นได้สิทธิ์ปกครองบุตร หลังจากทนายพัฒน์ออกมาโพสต์ทางแก้แบบนี้นะครับพี่น้องก็คือว่าแบบนี้ครับพี่น้องนะครับก็คือทางทนายพัฒน์นะครับเพิ่นได้ออกมา โพสต์เฟซนะครับในเพจของทนายพัฒน์นะครับซึ่งเพิ่นโพสต์แบบนี้พี่น้องนะครับ หากบิดากับมารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน อำนาจการปกครอง มันจะอยู่ที่มารดาเพียงคนเดียวว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ก็คือเข้าเคสของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยครับเพราะว่าบ่ได้จดทะเบียนกันถ้าบ่ได้จดทะเบียนแม่นบ่ครับอำนาจการปกครองก็สิอยู่ที่แม่นะครับบอกยังไงคนเดียวแต่ทางแก้นะครับเราก็แฮชแท็กแบบนี้ครับพี่น้องทางแก้คือพ่อร้องศาลนั่นแหละครับก็คือทางแก้นะครับบัดที่นี่ก็เลยมี เอฟ ซี เนาะครับพี่น้องพอเห็นแล้วก็ตกใจนะครับว่าเข้าใจในข้อกฎหมายเนาะครับ ก็เลยเม่นถามทางทนายพัฒน์นะครับเพิ่นเม่นถามแบบนี้พี่น้อง ทนายพูดแบบนี้ห่วงพ่อบิ๊กนะว่าซั่นครับพี่น้องนะครับทนายพัฒน์เราก็เลยมาตอบนะครับมาตอบว่า พี่เป็นห่วงทำไม เมื่อพ่อเขาร้องเป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมาย เขาก็มีอำนาจครึ่งหนึ่งว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ แล้วเราก็ ทนายพัฒน์เราก็เม่นต่อนะครับมันมีทางแก้ของมันอยู่ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมก็เลยเอามา อัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับพอเห็นแบบนี้ก็ใจชื่นขึ้นมาเนาะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับบ่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับถ้าเขาบ่ไปฟ้องศาลนะครับแน่นอนเขาบ่มีสิทธิ์เพราะว่าสิทธิ์จะอยู่ที่มารดาเพียงคนเดียวแต่ ตอนนี้ก็ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยทางแก้ก็คือ ฟ้องนะครับก็คือต่อศาลนะครับแต่ว่าในส่วนตรงนี้ก็ยังบ่ทันได้มีการตัดสินอย่างออกมาเด้อพี่น้องเพิ่นก็ทำตามขั้นตอนทางแก้ของเพิ่นอยู่นะครับ ก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับพี่น้องนะครับมีความคิดเห็นจังใดก็สามารถคอมเมนต์นะครับเว้าสู่กันฟังได้เด้อครับผมนะครับเจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ